วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องโดมิโนเอฟเฟกนะคะ เนื่องจาก วันนี้เป็นวันที่แย่ทั้งวัน เพราะรู้ไหมคะว่าเพราะอะไร เพราะว่าเราเอาเรื่องที่ไม่ดีไม่ดีออกจากใจเรายาก ปกติแล้วอะถ้าสมมุติว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีสักหนึ่งอย่างใช่ไหม เราก็จะแบบโอ้ช่างแม่ง ก็จบ แต่มันจะไม่จบเลยถ้าสมมุติว่าบางอย่างมันเอฟเฟกกับคนที่เรารัก อย่างเช่น ใครมาทำอะไรแฟนเราเงี้ย เราก็จะรู้สึกว่าไม่ได้ ทำไมเขาถึงทำให้ถูกใจแฟนเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นเราอะถ้าใครมาทำอะไรกับเราเราเฉยๆไม่เราแบบ โอเค ให้อภัยเหมือนที่ผ่านมา ให้อภัยโดยเสมอมา แต่วันนี้ก็คือแบบแฟนไปสั่งงานให้เขาทำใช่ไหม แล้วก็เขาอะก็คิดเงินแพง แต่ก็ทำให้ได้ถึงแบบ need สิ่งที่เขาต้องการอะไม่ถึงขั้นที่เขาต้องการให้ได้อะไรเงี้ย แล้วเราก็คิดว่าแบบเฮ้ยมันไม่แฟร์มันไม่โอเคเลย เขาว่ารู้สึกว่าช่างอะเขาทำผิดกับเราและกับแฟน เท่ากับสองเด้งอะเข้าใจปะเราก็เลยรู้สึกว่าแบบโอ้โหแม่งเซ็งจังเลย เซ็งตั้งแต่ตรงนั้นมา แล้วโดมิโนเอฟเฟกก็คือ ถ้าสมมติว่าเอาเรื่องแรกออกจากเราไม่ได้อะทั้งวันมันจะเจอแต่รู้สึกว่าจะเจอแต่เรื่องไม่ดีไม่ดี จะเจอแต่เรื่องแย่ๆ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องจับมือกัน ก้าวข้ามโดมิโนเอฟเฟกโดยการที่ให้อภัยค่ะ ยิ่งคุณให้อภัยเร็วโดมิโนเอฟเฟกก็จะไม่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ bye.